สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ ฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมกันอีกครั้งหนึ่งครับมีผลงานเพลงใหม่มาฝากอีกเช่นเคยครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าความจริงที่ต้องยอมรับ ความจริงอะไร โปรดติดตามครับ ถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจ หมอลำออนไลน์สไตล์เซาะกราวไว้ด้วยนะครับ ได้ฉีดแน่แต่ต้องรออีกหน่อยพูดค่อยๆว่าวัคซีนไม่พอ ต้องพูดความจริงกันหนอ อดใจรออีกหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้มันกลับตาลปัตรเห็นชัดๆผลิตมาไม่ทัน เมื่อก่อนคนกลัวทั้งนั้นขอร้องทุกวัน ช่วยฉีดเถิดนา ว่าฉันไม่เอาด้วยดอกอย่ามาหลอกให้เสียเวลา รัฐบาลหวั่นใจนักหนาส่งวัคซีนมาจะฉีดให้ใคร มั่นใจกันแล้วทุกฝ่ายสื่อสารไปในโลกออนไลน์ ป้องกันดีกว่าไหนๆรับวัคซีนไปปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้ เห็นฤทธิ์มันแล้วคนเสียงแซวตายมากหน้าอ่อนซอนระบาดไปทุกที่สะท้อนต้องรีบตัดตอนโดยฉีดวัคซีน ทั่วโลกต้องการโคแวค ต้องรีบแลกแจกไปทั่วถิ่น องค์กรอนามัยโลกทวินรับรองวัคซีนเพื่อช่วยผู้คนก็สับสนกันโอลหม่านต้องจัดการบริหารทุกแห่งหน มีหลายสูตรหลักคิดเบปนเพื่อให้เกิดผลละตามเหตุปัจจัย ใจเย็นเด้อเย็นเด้อคุณเธอทุกฝ่ายใจเย็นเด้อละคุณเธอทุกฝ่ายทั้งเจ้านายสิซอยแก่ ซอยแก่บ่มีแพ้แต่อย่างใด เฮ็ดให้ได้ ให้ได้เพื่อน้องพี่คนไทยกำลังจัดการเร็วไว ให้คนไทย ทุกคน เด้อ ได้ฉีดแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องรอ ยืดไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าวัคซีน ผลิตไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าทั่วโลกต้องการกันทั้งหมดเลยนะครับ รอครับรอหน่อย